ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะครับ แต่ปรากฏว่ามีลูกด้วยกันนะฮะแล้วอีกฝ่ายนึงเนี่ยนะครับฝ่ายชายเนี่ยไม่ส่งเสียเลี้ยงดูลูกเลยนะครับ ฝ่ายหญิงนะครับ ฝ่ายแม่จะสามารถฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูบุตรได้หรือไม่นะครับ ในทางกฎหมายนะต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสามีภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะฮะลูกที่เกิดมาเนี่ยนะครับเป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมายของแม่ฝ่ายเดียวนะฝ่ายพ่อไม่ใช่พ่อที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ นะแม้แต่จะส่งเสียเลี้ยงดูหรือไม่ส่งเสียเลี้ยงดูก็ตามนะครับ เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของแม่ฝ่ายเดียวทีนี้ถ้าหากว่าฝ่ายชายเนี่ยมันสารเลวนะฮะมันไม่ส่งเสียเลี้ยงดูทางลูกเลยเนี่ยนะฮะฝ่ายหญิงเนี่ยนะครับมีสิทธิ์ที่จะฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูบุตรจากทางฝ่ายชายได้หรือไม่นะครับ คำตอบนะครับสามารถฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูบุตรได้นะครับ แม้จะไม่เคยจดทะเบียนสมรสกันมาก่อนนะครับ แต่นะฮะเวลาดำเนินการฟ้องเนี่ยนะครับก็ต้องฟ้องกันไป 2 ประเด็นด้วยกันนะครับในเมื่อฝ่ายชายเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับฝ่ายหญิงนะลูกเป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมายของแม่ฝ่ายเดียวนะดังนั้นแล้วเนี่ยต้องให้ศาลเนี่ยนะครับมีคำสั่งรับรองบุตรก่อนนะครับให้ฝ่ายชายเนี่ยนะครับเป็นพ่อโดยชอบด้วยกฎหมายของลูกที่เกิดมาก่อนนะครับถึงจะมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเลี้ยงดูบุตรได้นะฮะนั่นหมายความว่าต้องฟ้องไป2ประเด็นด้วยกัน1ก็คือให้ศาลนะ รับรองบุตรนะครับให้เป็นทางนี้เนี่ยนะฮะฝ่ายชายเนี่ยเป็นพ่อโดยชอบด้วยกฎหมายก่อนนะครับจากนั้นถึงจะเรียกค่าเลี้ยงดูนะครับโดยอ้างเหตุว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเลี้ยงดูอยู่ฝ่ายเดียวฝ่ายชายเป็นพ่อโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วนะแต่ไม่ส่งเสียเลี้ยงดูจะเรียกค่าเลี้ยงดูบุตรเดือนละเท่าไหร่เท่านั้นเท่านี้ก็ว่ากันไปตาม ข้อเท็จจริงนะแล้วก็ข้อกฎหมายตามกระบวนการของศาลนะครับนะฮะถ้าใครที่มีปัญหาในลักษณะอย่างนี้นะก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ